Audio Jungle.
สวัสดีครับ มาถึง part ที่ สาม กันแล้วนะครับ กับวิธีการฟื้นฟูข้อเข่า หลังจากที่ผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามาแล้วนะฮะ ซึ่งใน part นี้จะเกี่ยวข้องกับการบริหารข้อเข่าในสัปดาห์ที่ สาม และสัปดาห์ที่ สี่ หลังจากที่เราผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามานะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อไอตัวข้อเข่าเราเนี่ยให้มีความมั่นคงแข็งแรงเพื่อให้เราสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เป็นปกติได้เร็วได้เร็วที่สุดนะครับผม และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาติดตามชมได้เลยฮะ ในสัปดาห์ที่ สาม ของการฟื้นฟูข้อเข่าหลังจากที่ผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามานี้นะครับผมเป้าหมายหลักของในสัปดาห์ที่ สาม นี้นะคือเราต้อง ออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาเนี่ยให้มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะฮะเพื่อให้เราสามารถกลับมาเดินได้เร็วขึ้นนะครับผมและให้เข่าเราเนี่ย สามารถกลับมางอเข่า ได้ประมาณ เก้าสิบ องศานะฮะวิธีการดูง่ายๆว่าเราอะ สามารถงอเข่าได้ เก้าสิบ องศาหรือไม่นะคือเอาง่ายๆคือให้ส้นเท้าเราเนี่ยสามารถวาง อยู่ในแนวเดียวกับเข่าข้างปกติได้นะ ถ้าเกิดเราสามารถงอเข่าได้จนถึงส้นเท้าเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกับตัวข้อข้อเข่าของเราข้างปกตินะก็ถือว่าเป็นไปตามโปรแกรมแล้วนะครับผม สำหรับวิธีแรกในสัปดาห์ที่สามนะคือการออกกำลังกายการถีบยางยืดนะครับผมวิธีนี้จะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าหรือกล้ามเนื้อควอดริเซ็ปของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะและเป็นการให้เพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของตัวเข่าของเราเนี่ยให้เงางอเข่าเนี่ยได้มากขึ้นนะครับผมวิธีการก็คือให้เราหาหนังยางเงี้ยมาหนึ่งเส้นนะหรือจะใช้เป็นตัว TheraBand นะฮะเป็นยางยืดที่แบบเห็นยางยืดออกกำลังกายตามที่ที่เห็นตามฟิตเนสก็ได้นะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าตัว TheraBand นะฮะเราก็เอามาหนึ่งเส้นนะฮะจากนั้น เราก็แค่นั่งเหยียดขาไปลักษณะนี้นะครับผมงอเข่าข้างที่เราผ่าตัดมานะฮะงอเข่าจนถึงจุดที่มันตึงนะฮะหรือเท่าที่งอได้นะครับผมอย่างนี้แล้วก็เอาตัวหนังยางหรือตัว TheraBand เราจะมาคล้องไว้ที่บริเวณกลางฝ่าเท้าของเรานะฮะลักษณะนี้นะครับผมส้นเท้าแตะพื้นตลอดเวลานะฮะอย่างนี้อ่าแล้วก็จากนั้นเราแค่ถีบขาไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็งอ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ถีบไปใหม่ อ่าแล้วก็งอขึ้นออกช้า ออกถีบออกช้าๆนะแล้วก็งอเข้าช้าๆนะ อ่าสามประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมหากเราเห็นว่าตัวยางยืดเนี่ยมันหย่อนเกินไปนะแบบแรงต้านไม่ค่อยเยอะอะไรพวกนี้นะฮะเราก็แค่ เอามาทบกันแล้วก็ถีบเหมือนเดิม อย่างนี้นะ ถีบช้าเข้าช้าหนึ่ง อย่างนี้นะฮะ สองเวลางอเนี่ยก็ให้งอถึงจุดที่เราพองอได้นะฮะอ่าแล้วก็งอลงมางอเข้ามานิดนึงนะฮะจนถึงจุดที่มันตึงมากขึ้นอีกนะฮะเพื่อที่เราอยากจะได้แบบงอเข่าได้มากขึ้นนะครับผมสาม แล้วก็ถีบไป สี่อ่าแล้วก็ถีบ ห้าประมาณนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ยประมาณสักสิบ อ่าสิบสองครั้งถึงสิบห้าครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมด สามถึงห้า รอบต่อวันหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะถ้าเรากำลังกล้ามเนื้อเราไหวนะหรือทำน้อยกว่านั้นก็ได้ถ้าเกิดเราเห็นว่าตัวขาของเราเนี่ยมันล้าเร็วหรือมีการเจ็บปวดนะครับผม สำหรับวิธีการบริหารข้อเข่าในส่วนที่สองนี้นะคือการนอนคว่ำงอเข่านะครับผมวิธีนี้จะเป็นการเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวในการงอเข่าเราเนี่ยให้งอเข่าเนี่ยได้มากขึ้นนะครับผมโดยวิธีการคือเราจะงอเข่าแบบเพียวๆเลยก็ได้นะหรือจะซื้อตัวถุงทรายนะฮะที่มีขนาดประมาณหนึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลครึ่งนะมารัดไว้ที่บริเวณข้อเท้าของเราที่เป็นการถ่วงให้ตัวกล้ามเนื้อแฮมสตริงหรือกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ย มันมีความแข็งแรงมากขึ้นได้ออกแรงมากขึ้นนะครับผมเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันได้มีแรงในการงอเข่าเราเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะวิธีการก็คือง่ายๆเลยแค่นอนคว่ำลงไปกับพื้นลักษณะนี้นะฮะอ่าสมมติผมต้องการบริหารขาข้างซ้ายนะฮะสมมติมีปัญหาขาข้างซ้ายเริ่มต้นก็คือให้เราตั้งข้อเท้านะฮะตั้งข้อเท้าอย่างนี้นะฮะกระดกไปเท้าอย่างนี้เข้าไว้นะฮะจากนั้นก็แค่งอขาขึ้นมาจนถึงจุดที่มันตึงนะฮะจนถึงจุดที่มันตึงหรือจุดที่เราสามารถงอได้นะฮะแล้วก็เหยียดออกไปนะเป็นหนึ่งแล้วก็งอเข้ามาใหม่ สองหากเรางอได้มากกว่านี้ก็คือให้งอเข้ามาอีกนะฮะประมาณนี้สาม งอ สี่กระดกไปเท้าขึ้นตลอดเวลานะฮะขึ้น ห้าประมาณนี้นะครับผมหากเราทำสองข้างพร้อมกันเลยก็ได้นะฮะก็ขึ้นอย่างนี้ นับเป็นหนึ่งกระดกปลายเท้าขึ้นเนี่ยทั้งขึ้นและลงเลยนะฮะ สอง สามอย่างนี้นะขึ้นช้าลงช้านะฮะ สี่ อ่ะและ ห้าประมาณนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ยประมาณสักสิบสองครั้งนะฮะถึงสิบห้าครั้งนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมด สามถึงห้ารอบต่อวันหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมท่านี้เป็นท่าง่ายๆนะฮะ การออกกำลังกายท่าต่อมานะคือยืนเขย่งปลายเท้านะครับผมวิธีนี้นะจะเป็นการออกกำลังกายบริหารให้ตัวกล้ามเนื้อช่วงน่องและกล้ามเนื้อช่วงเว้นหน้าแข้งของเราของเราเนี่ยโดยรวมมันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะฮะเมื่อกี้ก่อนหน้าเนี่ยเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อช่วงต้นขาด้านบนเนี่ยไปซะเยอะเลยนะต่อมาเราก็ต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อช่วงด้านล่างเข่าลงมาด้วยนะครับผมวิธีการก็ง่ายๆคือแค่เรายืนให้ตรงนะฮะยืนให้ตรงปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะแล้วก็แค่เขย่งปลายเท้าขึ้น แค่นี้เองนะครับผมถ้าเกิดมองจากด้านข้างก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้นะฮะยืนสองข้างเลยนะฮะแล้วก็ลงนับเป็นหนึ่งขึ้น สองขึ้นช้าลงช้านะฮะไม่ต้องกระแทกส้นอย่างลักษณะนี้นะเนี่ยไม่กระแทกกันอย่างนี้นะฮะขึ้นช้าลงช้าสาม สี่ ห้าประมาณนี้นะครับผมหรือถ้าเกิดเราต้องการเน้นแค่ข้างเดียวเนี่ยเราก็ยืนขาข้างเดียวนะฮะอ่ะแล้วก็เขย่งขึ้น หนึ่งขึ้นช้าลงช้านะฮะ สอง สาม สี่และ ห้าประมาณนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ยประมาณสัก สิบถึงสิบสอง ครั้งนะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมด สามถึงห้า รอบต่อวันหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับผม วิธีออกกำลังกายท่าต่อมานะคือหลังพิงกำแพงย่อเข่าลงครึ่งหนึ่งนะครับผมวิธีนี้จะเป็นการฝึกการให้ตัวกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นและเป็นการฝึกย่อเข่าเรานะให้เราให้เข่าของเราเนี่ยสามารถงอได้มากขึ้นนะครับผมร่วมกับการเป็นการให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงเสริมพร้อมๆกันเลยนะฮะ วิธีการก็คือให้เรายืนหลังพิงกำแพงนะฮะขาเนี่ยไม่ต้องชิดกำแพงนะขาไม่ต้องชิดกำแพงนะขาเนี่ยห่างออกมาสักเล็กน้อยนะครับผมจากนั้นให้หลังและช่วง ก้นของเราเนี่ยชิดกำแพงไปเลยนะครับผมลักษณะนี้นะฮะขาเหยียดตรงนะเข่าเนี่ยเหยียดตรงไว้ก่อนนะครับผมหลังก้นชิดกำแพงไว้นะครับผมจากนั้นเราก็ย่อเข่าลงอย่างนี้นะฮะโดยที่หลังและก้นของเราเนี่ยยังคงชิดกำแพงอยู่นะฮะให้หนังแนบไว้เลยย่อเข่าเท่าที่ย่อได้นะย่อเข่าเท่าที่ย่อได้จนถึงจุดที่มันตึงหรือเท่าที่เราย่อได้นะฮะเราก็แค่หยุดแล้วก็ขึ้น อย่างนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ย่อไปใหม่ ในเบื้องต้นเนี่ยสำหรับคนที่มีอาการปวดอยู่เนี่ยผมก็อนุโลมให้แบบเราเอามือเนี่ยวางหน้าขาได้นะเพื่อจะใช้อาจอาจจะใช้มือเนี่ยช่วยในการยันตุยันตัวเนี่ยด้วยนะครับผมอาจจะไม่ขาเนี่ยจะไม่ต้องแบบรับน้ำหนักมากเกินไปนะฮะในแบบคนที่แบบเพิ่งเริ่มฝึกใหม่ๆอ่าเหยียดสามอ่าลง เหยียด สี่ประมาณนี้นะฮะ ลงขึ้นช้าลงช้านะฮะ ห้าประมาณนี้นะครับผมทำเงี้ยประมาณสักสิบครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมดสามถึงสี่รอบต่อวันหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดใครเห็นว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยย่อย่อลงมาได้เยอะขึ้นนะฮะ จากเดิมย่อได้ประมาณแค่ประมาณนี้นะฮะเนี่ยตนทั่วไปเนี่ยที่เริ่มย่อเนี่ยเขาจะย่อได้แค่ประมาณนี้นะเราถ้าเกิดเราเห็นว่าตัวเองเนี่ยย่อได้มากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ย่อลงมาต่ำลงก็ได้นะครับผมแล้วก็เหยียดอย่างนี้นะฮะเป็นการฝึกเพิ่มความยากมากขึ้นไปอีกนะครับผมลองทำกันดูนะฮะ สำหรับวิธีที่หกนะคือการนอนหงายยกก้นนะครับผมวิธีนี้เป็นท่าแบบเบสิกมากๆเลยนะฮะแต่การที่เราทำท่านี้ได้เนี่ย คือเราต้อง งอเข่าเนี่ยได้ประมาณเก้าสิบองศาแล้วนะเราถึงจะงอเราถึงจะทำท่านี้ได้นะฮะ วิธีการก็คือให้เรานอนหงายราบไปกับพื้นนะไม่ต้องหนุนหมอนนะครับผมจากนั้นให้เราชันเข่าขึ้นมาลักษณะนี้มือกอดอกนะครับผมเหตุที่ผมบอกว่าให้เราเอ่อการทำท่านี้ได้นะคือเราต้องงอเข่าได้ประมาณเก้าสิบองศาแล้วนะก็คือเนี่ย ถ้าถ้าเริ่มต้นเนี่ยก็คือมันต้องงอเข่าประมาณนี้แล้วนะครับผมหากเรางอเข่าไม่ได้เนี่ยขาของเรามันจะเหยียดออกไปลักษณะนี้นะฮะแล้วเวลายกก้นมันทำได้แบบลำบากนะฮะฉะนั้นก่อนที่ทำท่านี้ได้คือเราต้องงอเข่าดัดเข่าตัวเองเนี่ยให้ได้ถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ท่าเริ่มต้นอย่างนี้ จากนั้นง่ายๆเลยก็คือ เราแค่ออกแรงถีบขาถีบกับพื้นแล้วก็ยกก้นขึ้นมาตรงๆให้ต้นขากับลำตัวเนี่ยขึ้นเป็นเส้นตรงลักษณะนี้นะฮะค้างไว้หนึ่งวิแล้วก็ลงนะเป็นหนึ่งขึ้น แค่นี้เองฮะสองขึ้น สาม สี่และ ห้าประมาณนี้นะครับผมหากเราต้องการเน้นขาข้างที่มีปัญหาเป็นหลักนะสมมติมีปัญหาขาข้างขวาเนี่ยเราก็เอาขาข้างซ้ายเนี่ย ไขว้ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับผมเพื่อให้ตัวขาข้างขวาเนี่ยมันได้ออกแรงอย่างเต็มที่ของมันนะฮะอ่าแล้วก็เริ่มทำใหม่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ประมาณนี้นะครับผม ท่านี้นะมันจะได้กล้ามเนื้อช่วงหลัง กล้ามเนื้อช่วงก้น กล้ามเนื้อ quadriceps และกล้ามเนื้อ hamstring นะฮะ หากใครที่กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงพอเนี่ยแล้วมาฝึกยกขาข้างเดียวอย่างเงี้ย ต้องระวังเรื่องตะคริวจะกินขาตรงกล้ามเนื้อ hamstring ด้วยนะครับผม ทำอย่างเงี้ยประมาณ สิบสอง ครั้งนะฮะ นับเป็นหนึ่งรอบทั้งหมด สามถึงห้า รอบต่อวัน หรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับผม ในสัปดาห์ที่สี่นี้นะฮะจะเป็นการฝึกเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและกล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่าเนี่ยโดยรวมเนี่ยให้มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับผมและเป็นการฝึกการทรงตัวนะการฝึก balance ของตัวข้อเข่าและข้อเท้าของเราเนี่ยให้มีการทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับผมและในสัปดาห์ที่สี่นี้เราสามารถงอเข่าเนี่ยได้มากกว่า เก้าสิบ องศาแล้วนะครับผมบางรายนะฮะสามารถย่อเข่าเนี่ยนั่งยองๆเนี่ยลงไปได้เลยก็มีนะครับผม วิธีที่หนึ่งสำหรับการฝึกในสัปดาห์ที่สี่นี้นะคือการฝึกย่อเข่าบนหมอนนะครับผมเหตุที่เราให้ยืนย่อเข่าบนหมอนนี้ก็เพราะว่าบนหมอนเนี่ยหรือพื้นที่อะไรก็ได้ที่แบบมีความนุ่มในระดับหนึ่งนะฮะมันจะทำให้ตัวเวลาเรามันจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันต้อง ออกแรงมากขึ้นนะครับผมเพื่อช่วยในการทรงตัวของเรานะฮะและทำให้ตัวข้อเข่าและข้อเท้าของเราเนี่ยมันมีการมีการรับความรู้สึกเนี่ยที่ไวมากขึ้นนะครับผม วิธีการก็คือให้เรายืนบนหมอนลักษณะนี้เลยนะฮะหากเราเห็นว่าหมอนที่เรายืนเนี่ยมันแบบยังพื้นแบบรู้สึกว่ามันแน่นแน่นนะฮะไม่ค่อยแบบนุ่มเท่าไหร่นะฮะรู้สึกว่าเรายืนได้สบายๆเนี่ยเราก็หาหมอนมาอีกใบนะฮะมารองไว้ลักษณะนี้มาทอดมาทับกันอย่างนี้นะครับผมอ่าเราขึ้นไปยืนเลยอ่าประมาณนี้นะฮะเนี่ยตอนนี้นี่คือนุ่มแบบกำลังดีนะฮะรู้สึกว่าเวลายืนรู้สึกมันมันจะเกร็งมากขึ้นนะฮะโอเคพอได้รู้สึกว่าพอได้หมอนที่เราต้องการแล้วจากนั้นเราแค่ย่อเข่าลงไปตรงๆอย่างนี้นะฮะ ย่อเข่าที่เราย่อได้นะฮะนับเป็นหนึ่ง ย่อลงที่ย่อได้แล้วขณะที่ย่อเนี่ยให้หลังตรงด้วยฮะไม่ก้มหลัง ไม่ก้มหลังแล้วก็ลงไปอย่างนี้นะฮะให้หลังตรงตลอดอย่างนี้นะฮะสองขึ้นช้าลงช้านะฮะ สาม เนี่ยสี่ ห้าประมาณนี้นะครับผมทำอย่างนี้ประมาณสักสิบครั้งนะฮะนับเป็นหนึ่งรอบทั้งหมด สามถึงสี่ รอบต่อวันหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับผม สำหรับวิธีที่สองนะคือการฝึกยืนขาเดียวบนหมอนนะครับผมวิธีนี้จะเป็นการฝึกยืนที่แบบให้กำลังกล้ามเนื้อขาเนี่ยมันต้องออกแรงมากขึ้นอีกอีกเท่าตัวเลยนะฮะวิธีการก็คือทำเหมือนกับวิธีที่หนึ่งนะฮะก็คือเราเอาหมอนเนี่ยมาวางนะหรือพื้นที่อะไรก็ได้ที่แบบมีความนุ่มๆนะฮะมายืนมาวางไว้จากนั้น สมมติผมมีปัญหาที่ขาข้างขวาใช่ไหมฮะขาข้างขวามาปุ๊บผมก็ยกขาข้างซ้ายขึ้นแล้วก็ยืนอย่างนี้นะฮะยืนให้นิ่งให้มั่นคงให้มากที่สุดนะฮะแล้วก็ลองจับเวลาดูว่าเราสามารถยืนได้นานแค่ไหนจนกว่ารู้สึกว่าขามันล้าหรือต้องเอาแบบจนตัวเราเซล้มลงไปนะครับผมโดยเฉลี่ยแล้วประมาณสักคนส่วนใหญ่ประมาณที่ผ่ามาประมาณสักสิบห้าวินาทียี่สิบวินาทีก็แบบขามันล้าแล้วก็ต้องวางขาแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็ลองยืนดูนะฮะ พอเรายืนครบเวลาประมาณสมมติครบประมาณสัก ยี่สิบ วินาทีนะเอาเกณฑ์มาตรฐานเลยคือประมาณ ยี่สิบ วินาที พอครบ ยี่สิบ วินาทีปุ๊บก็ลงอย่างนี้นะฮะแล้วก็พักข้างหนึ่งแล้วก็สลับข้างด้วยนะฮะสลับข้างด้วยนะครับผมไม่ได้ฝึกข้างเดียวนะฮะเราสลับข้างด้วยนะฮะเวลาเพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราใช้ขาสองข้างนะครับผมนะต้องฝึกให้ขามันแข็งแรงเสมอกันนะฮะแล้วก็ยืนไปลักษณะนี้งองอเข่าเล็กน้อยด้วยนะฮะลืมบอกไปว่าต้องให้งอเข่าเล็กน้อยด้วยไม่ยืนขาตรงนะฮะอ่าให้งอเข่าเล็กน้อยด้วย เพื่อให้ตัวกล้ามเนื้อข้อเข่าเราเนี่ยมันได้ทำงานนะฮะอ่าแล้วก็เปลี่ยนข้างอย่างนี้นะครับผม ทำอย่างเงี้ยหนึ่งข้างเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยนับเป็นหนึ่งรอบนะฮะทำทั้งหมดสี่รอบด้วยกันนะครับผมหรือถ้าเราต้องการให้มันมีความเพิ่มความยากมากขึ้นอีกนะก็คือเราฝึกยืนขาเดียวนะฮะแล้วก็งอเข่าลง อย่างนี้ฮะเล็กน้อยขึ้นแล้วก็นับเป็นหนึ่ง อย่างเงี้ยฮะงอเข่าเล็กน้อยสองพยายามให้เข่าเนี่ยมันตรง ไม่ให้มันแบบมันสั่นอย่างนี้นะฮะพยายามให้คุมให้มันตรงไว้ อย่างเงี้ยสาม สี่และ ห้าประมาณนี้นะครับผมลองทำกันดูนะฮะการฝึกย่อเข่าเนี่ยขาเดียวเนี่ยทำประมาณสัก แปดถึงสิบ ครั้งนะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมด สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับผม สำหรับวิธีที่สามนะคือการฝึกยืนขาเดียวก้มหยิบของนะครับผมวิธีนี้ก็จะเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะฮะหากใครทำไม่ไหวเนี่ยก็ไม่ต้องไปฝืนทำนะครับผมเราก็ทำท่าเบสิกธรรมดาหรือทำท่าในสัปดาห์ที่สามเนี่ยไปก่อนก็ได้นะฮะวิธีนี้ก็คือให้เรายืนบนหมอนเหมือนเดิมนะฮะสมมติผมมีปัญหาที่ผ่าตัดที่ขาข้างซ้ายเนี่ยเป็นเอ็นไขว้หน้าขาข้างซ้ายเนี่ยฉีกขาดนะฮะอ่าแล้วก็ผมก็ยืนขาข้างเดียวยืนเอาขาข้างซ้ายเนี่ยยืนบนหมอนขาข้างขวาเนี่ยให้ลอยพื้นไว้ลักษณะนี้นะครับผมลอยพื้นไว้ลักษณะนี้นะฮะจากนั้นง่ายๆคือผมถือของไว้ที่มือซ้ายของไว้ที่มือซ้ายนะฮะจากนั้นเราก็แค่ก้มไปลักษณะนี้นะฮะให้ของของเราเนี่ยใกล้แตะพื้นให้มากที่สุด แล้วก็เหยียดขึ้นอย่างนี้นับเป็นหนึ่ง แล้วก็ลงไปใหม่ขาเนี่ยฮะจะเซตลอดเวลานะฮะคือมันต้องใช้กำลังกล้ามเนื้อขาเยอะมากและข้อเท้าเยอะมากนะฮะสองถ้ารู้สึกจะล้มเนี่ยก็เอาขาลงเลยนะไม่ต้องไปฝืนมากนะฮะ ลง หลังต้องตรงตลอดนะฮะหลังต้องตรงตลอด สามอ่าแล้วก็ลงไปใหม่ หลังตรงตลอด สี่ แล้วก็ลง ย่อเข่าเล็กน้อยด้วยนะฮะ ห้าประมาณนี้นะครับผมหากเราทำข้างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ทำอีกข้างหนึ่ง เหมือนเดิม ย่อเข่าลงเล็กน้อย หนึ่ง หากจะล้มเนี่ยก็หาอะไรยันได้เลย เนี่ยสองขาข้างขวาของผมเนี่ยรู้สึกจะยืนได้ดีกว่านะฮะ ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ สาม สี่ ห้าประมาณนี้นะครับผมทำอย่างนี้ประมาณสัก ห้าถึงแปด ครั้งนะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมด สาม รอบต่อวันนะครับผมหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะฮะ วิธีที่สี่นะครับคือยืนขาเดียวตีเข่านะฮะวิธีการก็จะคล้ายๆกับก่อนหน้านี้นะคือให้เรายืนบนหมอนนะครับผมเพื่อให้พื้นที่ของเราเนี่ยไม่มีความไม่ค่อยมีความมั่นคงนะขาแล้วก็เท้าเราจะได้ออกแรงได้มากขึ้นนะฮะจะเป็นการฝึกทรงตัวไปในตัวเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ยืนสมมติผมเป็นขาข้างซ้ายนะผ่าขาข้างซ้ายมาผมก็เอาขาข้างซ้ายเหยียบหมอนไว้ขาข้างขวาลอยพื้นลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ ตีเข่าตรงๆนะฮะตีเข่าไปตรงๆอย่างนี้แนวตรงก่อนแล้วจากนั้นแนวเฉียงทำมุมสี่สิบห้าองศาอ่าแล้วก็ต่อมากลางนับเป็นหนึ่งพอสาม สามครบสามแนวเนี่ยก็นับเป็นหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ยกขึ้นใหม่นับ อ่าแล้วก็แนวเฉียง แล้วก็แล้วก็แนวข้างสองแนวตรง แนวเฉียง แล้วก็ด้านข้างสามก่อนที่จะยกขาเนี่ยต้องยืนให้ให้มั่นคงก่อนนะฮะและขณะที่ยืนเนี่ยเรางอเข่าเล็กน้อยด้วยนะครับผมไม่ยืนแบบขาตรงนะฮะไม่ยืนขาตรงนะเราต้องการฝึกให้ตัวข้อเข่าเนี่ยมันได้ออกแรงด้วยนะแล้วฉะนั้นเราต้องงอเข่าเล็กน้อยด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ยกไปใหม่ แนวเฉียง อ่าแล้วก็กลาง อย่างนี้สี่ถ้าจะล้มเนี่ยก็เอาขาลงเลยนะฮะไม่ต้องไปฝืนมาก ยก อ่าเฉียงแล้วก็กลางห้าอย่างนี้นะครับผมพอทำครบตามจำนวนแล้วเนี่ยเราก็แค่สลับข้างแล้วก็ทำต่อไปนะฮะทำซ้ายขวาเนี่ยนับเป็นหนึ่งรอบนะครับนะครับผมทำทั้งหมดสาม รอบต่อวันนะฮะจำนวนครั้งเนี่ยทำประมาณสักแปดครั้งนะแปดครั้งเนี่ยทั้งหมดสามรอบนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อตัวเองเนี่ยมันยังไม่ค่อยแข็งแรงพอหรือรู้สึกว่าล้าง่ายปวดง่ายนะก็ยังไม่ได้ไปฝืนทำมากนะครับผมหรือถ้าอยากทำก็ทำประมาณสัก สี่ครั้งห้าครั้งอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนข้างไปนะฮะค่อยแล้วถ้าเห็นว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งต่อไปนะครับผมไม่เช่นนั้นว่าอาจจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเกิดตะคริวได้นะครับเพราะท่านี้มันก็ดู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 เนี่ยมันก็ดูง่ายนะแต่พอทำจริงมันก็ถือว่ายากเหมือนกันนะฮะ วิธีที่ห้านะคือเดินต่อส้นหลับตานะฮะวิธีนี้จะเป็นการฝึกการทรงตัวและเป็นการฝึกการรับความรู้สึกของตัวช่วงข้อเท้าของเรานะครับผมในขณะที่เราแบบเดินแล้วก็หลับตานะฮะวิธีการเนี่ยฝึกง่ายๆก็คือไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะมากเลยนะฮะก็คือให้เราอยู่ในท่าเริ่มต้นคือให้ส้นเท้ากับปลายเท้าอีกฝั่งหนึ่งมันต่อกันลักษณะนี้นะฮะให้มันต่อกันลักษณะนี้นะครับผมอ่าแล้วก็หาเส้นมาตรฐานของเราเนี่ยเส้นที่เราต้องกะเอาไว้นะฮะว่าเราต้องเดินตรงตามนี้แน่ๆนะฮะครับนะครับผมจากนั้นเราก็แค่หลับตาลงอ่าแล้วจากนั้นเราก็เดินต่อส้นเลยนะฮะเอาส้นเท้าข้างซ้ายไปต่อกับปลายเท้าข้างขวาเราก็เดินต่อเอาเดินเอาส้นเท้าข้างขวาต่อปลายเท้าข้างซ้ายอย่างเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องรีบนะฮะเดินตรงไปเรื่อยๆอืม แล้วก็เอามือไว้ข้างหน้าสักเล็กน้อยก็ได้นะครับผมอ่าเพื่อไม่ให้เราเดินชนกำแพงอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่าพอสุดปุ๊บก็ลืมตาแล้วก็หันกลับนะฮะแล้วก็เดินไปใหม่ เอาส้นเท้าขวาต่อปลายเท้าซ้ายอย่างนี้นะฮะสลับกัน ไม่ต้องรีบนะฮะถ้าจะล้มถ้าเราเรารู้สึกว่าจะล้มเนี่ยคือลืมตาเลยนะฮะแล้วมันจะไม่ล้มเอง เนี่ยเดินต่อไป ดูในภาพมันดูตลกนะคือมันหลับตาเห็นผมหลับตาเดินโคลงเคงนะถ้าเราฝึกเองจริงจะรู้ว่ามันค่อนข้างจะใช้สมาธิในการฝึกพอสมควรเลยนะครับผมหากใครที่ผ่าตัดมานะผ่าตัดข้อเข่ามาหรือเคยเป็นเอ็นไขว้หน้าเอ้ยเคยเป็นข้อเท้าแพลงมาก่อนเนี่ยการฝึกเดินพวกเนี้ยจะรู้สึกว่าจะลำบากมากเลยสำหรับเขานะฮะบางรายเนี่ยก็เดินได้นะแต่เดินแบบไม่ตรงนะคือเดินเดินไปเดินมาก็เดินเฉแล้วก็เดินโค้งไปเลยก็มีนะครับผมทั้งที่เขามีความรู้สึกว่าเขายังคงเดินตรงนะแต่จริงๆเขาเดินเฉไปแล้วนะครับผมลองฝึกกันดูนะฮะ สำหรับวิธีสุดท้ายนะคือยืนบนสเต็ปและเตะขานะครับผมวิธีนี้นะคือให้เราหา อุปกรณ์นะเป็นเก้าอี้เล็กๆนี้มาหนึ่งตัวนะครับผมหรือถ้าเกิดเราไม่มีเก้าอี้ตัวเล็กๆอย่างนี้นะก็ใช้เป็นขั้นบันไดของเราเนี่ยก็ได้นะฮะหรือเอาอะไรก็ได้นะมาต่อมาให้มีความสูงเนี่ยประมาณสักหนึ่งคืบหนึ่งคืบหนึ่งฝ่ามือของเรานะครับผมมาประมาณนี้นะแล้วมีพื้นที่ที่ใหญ่พอที่ฝ่าเท้าเราเนี่ยขึ้นไปเหยียบได้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะวิธีการฝึกก็คือท่านี้จะเป็นการฝึกเพิ่มความแข็งแรงของตัวกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อเข่านะและเป็นการฝึกทรงตัวไปพร้อมๆกันเลยนะฮะวิธีการฝึกก็คือสมมติผมมีปัญหาข้างขวานะฮะผ่าข้างขวามานะผมก็เอาขาข้างขวายืดขึ้นไปนะสั่นนี้ก่อนนะครับผมเริ่มจากท่าเบสิกง่ายๆนะคือฝึกง่ายๆก่อนนะฮะวิธีการฝึกก็คือให้เรา เหยียดขาขึ้นอย่างนี้นะฮะให้ปลายเท้ากับปลายเท้าซ้ายกับปลายเท้าขวาเนี่ยมันเท่ากันนะแล้วก็ลงอย่างนี้นะครับผมแค่นี้เองฮะแล้วก็ยืน อ่างอแล้วก็เหยียด งอสองแค่นี้เองฮะ สามขึ้นช้าลงช้านะไม่ต้องรีบเราไม่ไม่แบบไม่ไม่ขย่งสั่นนี้นะฮะขึ้นช้าลงช้าพอลงปุ๊บให้ปลายเท้าข้างซ้ายเนี่ยแตะพื้นให้เต็มที่แล้วค่อยยืนใหม่ อ่าสี่แค่นี้เองฮะง่ายๆแล้วก็ห้าประมาณนี้นะครับผมหากใครเห็นว่าท่านี้มันง่ายๆแล้วนะฮะก็ให้ฝึกท่ายากต่อไปก็คือให้เอาขาข้างซ้ายนะฮะมาไว้ด้านหลังขาข้างขวาข้างที่มีเราผ่าตัดเนี่ยยืนบนสเต็ปก่อนนะฮะจากนั้นทำเหมือนเดิมก็คือให้เราโยกให้เราเหยียดขาข้างขวาแล้วก็เตะขาข้างซ้ายไปด้านหน้าลักษณะนี้หนึ่ง แค่นี้ฮะ สอง สามไม่ต้องแตะไม่ต้องเตะอะไรมากนะฮะแค่เหมือนกับแกว่งขาไปอ่ะสี่แค่นี้ฮะ ห้าประมาณนี้นะครับผม เวลาแกว่งขาเนี่ยให้ปลายเท้าซ้ายเนี่ยกระโดดขึ้นด้วยนะฮะอ่า แค่นี้ฮะเจ็ดประมาณนี้นะครับผมหรือพอทำครบตำแหน่งพอทำครบจำนวนครั้งครั้งละเราก็สลับข้างนะฮะเอาขาข้าง ที่มีปัญหาเนี่ยลงไปแล้วขาข้างปกติขึ้นมาบนสเต็ปนะแล้วก็จะทำสลับกัน หนึ่งเพื่อให้ขามันแข็งแรงให้ทั้งสองข้างเนี่ยมันแข็งแรงสมดุลกันนะครับผม สอง นี่ฮะ สาม สี่ ห้า ประมาณนี้นะครับผมทำอย่างนี้ประมาณสัก สิบถึงสิบสอง ครั้งนะนับเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมด สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับผมหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะฮะดูในภาพมันง่ายนะแต่ต้องลองทำดูครับผม ก็จบลงมาแล้วนะครับวิธีการฟื้นฟูข้อเข่าหลังจากที่ผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามานะฮะทั้ง สี่ สัปดาห์นะครับผมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราต้องฟื้นฟูประมาณสัก หก สัปดาห์ด้วยกันนะฮะถึงจะครบตามโปรแกรมตามโปรแกรมนะครับผมแต่ผมมองว่าประมาณสัปดาห์ที่สี่เนี่ยเราก็สามารถเดินได้ยืนได้วิ่งได้กระโดดได้นะแล้วนะฮะแต่อาจจะมีการเจ็บบ้างอะไรบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับผมแต่ถ้าเราเป็นนักกีฬานะฮะ นักกีฬาอาชีพหรือนักกีฬามหาลัยนักกีฬาโรงเรียนก็ตามเนี่ยหากเราผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามาเนี่ยแล้วจะกลับไปลงเล่นสนามอีกรอบเนี่ยเราต้องพักฟื้นนะฮะพักฟื้นอย่างน้อยหกเดือนด้วยกันนะครับผมย้ำนะฮะหกเดือนนะฮะถึงจะกลับไปลงเล่นสนามได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมหากเรายังพักฟื้นไม่ถึงหกเดือนเนี่ย อ่าแล้วเราไปลงเล่นสนามเลยลงไปเล่นในสนามเนี่ยแล้วมีการปะทะกันอะไรพวกเนี้ยอาจทำให้ตัวเส้นเอ็นไขว้หน้าที่มันยังเชื่อมต่อไม่สนิทเนี่ยมันเกิดการขาดซ้ำแล้วก็ต้องขาดแล้วก็เราต้องผ่าตัดซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะเพราะว่าระยะเวลาหกเดือนเนี่ยเป็นระยะเวลาที่เส้นเอ็นเนี่ยโดยธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยตัวเส้นเอ็นเนี่ยมันจะกลับมาเชื่อมต่อกันดีนะครับผมอ่านี่คือระยะที่ปลอดภัยนะฮะแต่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็จะมีข้อเตือนอยู่อย่างนึงนะฮะว่าสำหรับคนที่หมอนะฮะที่มาแจ้งเราว่าเนี่ยมีเอ็นไขว้หน้าขาดร่วมกับมีหมอนรองกระดูกใต้ข้อเข่าเราเนี่ยฉีกขาดร่วมด้วยนะฮะหรือที่เรียกว่าตัวมินิสคัสเนี่ยมันขาดนะฮะหากเป็นกรณีนี้เนี่ยการพักฟื้นของเราเนี่ยอาจจะนานไปอีกหนึ่งเท่าตัวเลยนะครับผมโดยในสี่สัปดาห์แรกนะฮะของการผ่าตัดที่ผ่าตัดมาเนี่ยผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามาแล้วก็เย็บตัวหมอนรองกระดูกที่มันขาดเนี่ยสี่สัปดาห์แรกเนี่ยคือเราจะยังไม่สามารถเดินลงน้ำหนักได้เลยนะครับผมคือผ่าข้างขวามาเนี่ยถ้าเกิดจะเดินไปไหนเนี่ยคือขาข้างขวาเนี่ยต้องลอยพื้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะจนถึงสัปดาห์ที่ห้าสัปดาห์ที่หกนะฮะเราถึงจะเริ่มเดินลงน้ำหนักขาข้างที่มีปัญหาเนี่ยขาข้างที่ผ่าเนี่ยได้บ้างนะฮะแล้วก็เริ่มออกกำลังกายที่แบบมีการกดของตัวขาเราเนี่ยได้บ้างนะครับผมจนถึงสัปดาห์ที่หกเป็นต้นไปเนี่ยเราถึงจะเดินได้อย่างอิสระโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้คัดเดินได้แบบทั้งขาทั้งสองข้างได้อย่างเต็มที่นะครับผมโดยเฉลี่ยคือประมาณหกสัปดาห์นะถึงจะเดินได้อย่างเต็มที่นะครับผมแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อยังไงก็ลองปรึกษากับหมอที่ผ่าตัดเราดูหรือนักกายภาพที่แบบดูคอยดูแลเราดูเราที่โรงพยาบาลดูนะครับผมว่าเอ่อโปรแกรมของเราเนี่ยจะสามารถเดินได้เมื่อใดออกกำลังกายได้เมื่อใดหรือยังไงนะครับผมเพราะว่าที่ผมบอกไปเนี่ยมันเป็นแค่เกณฑ์มาตรฐานทั่วๆไปนะฮะแต่การผ่าตัดของการผ่าตัดของแต่ละคนเนี่ยหรือร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันทุกคนนะฮะต้องให้หมอเจ้าของคนไข้หรือนักกายภาพที่ดูแลเราเนี่ยเป็นคนเช็คอีกทีนึงจะเป็นระยะเวลาจะเป็นการปลอดภัยกว่านะครับผมอ่าฮะ โอเคและหากเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอยากซักถามอะไรเพิ่มเติมหรือเรื่องการติชมอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะฮะหรือจะทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ